สวัสดีค่ะ ก็ยามว่างของสามหญิงนะคะ นี่เลย หญิงเล็กก็กำลังโทรติดต่อไทย แอร์เวย์ Call Center นะคะเดี๋ยวดูสองหญิงฝั่งนู้นค่ะ เรามาดูสองหญิง หญิงแม่ หญิงแม่ทำอะไรคะ หญิงแม่แชทคุยกับหญิงใหญ่อยู่เหรอ ดูนะ คำเครียดกันเลยล่ะ ดู <laughs> ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ เหมือนจะเป็นวัยเกษียณนะ อันนี้พูดดูจากสีผมนะ เครียดมาก ผมงอกหมดแล้วเห็นไหมนะดู <laughs> เรานั่งรอลูกค้ากันอยู่นะคะ ลูกค้ามีเรื่อยๆนะ แต่ว่าหมอปวดหลังไม่ไหว หมอขอเบรกนิดนึงอะ ยามว่างก็นี่เลย ศึกษาเรียนต่อสายยูทูบเบอร์จ้ะ อันนี้ไม่แน่ใจ ศึกษาเรียนต่อเรื่องอะไร คุณแม่ทำอะไรคะ
หาดูผักหวานนี่เขาปลูกยังไง
อันไหนอยากกินผักหวานขึ้นมาอีก โอ้ยเนาะอ่ะ
เดี๋ยวดูวิธีเขาเก็บนะ
หญิงใหญ่ทำอะไรจ๊ะ
กำลังสำรวจไอ้นี่อยู่
สำรวจอะไรคะ อันนี้เครียดมากเลยใช่ไหมตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยผมงอกเต็มหัวหมดแล้วเนี่ยได้ยังไงไหนดูสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีวันทำงานอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้บรรยากาศรอบนอกก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวหุบเดี๋ยวสักพักฝนก็จะตกลมก็แรง อันนี้คือหน้าเฮิร์สฤดูใบไม้ร่วงของที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็ วันนี้หญิงเล็กมาพาดูบรรยากาศรอบๆร้านดีกว่า นี่เลยค่ะ ทางเข้าของเรา เขียวชอุ่มด้วยต้นไม้นะจ๊ะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของหญิงแม่นะคะ แล้วก็บ่อปลา ด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของเราค่ะ ยาวนิดนึงนะ ก็ถึงโควิดจะค่อยๆซาแล้วแต่ว่ายังมีแอลกอฮอล์ตลอดนะ ให้ลูกค้าล้างมือค่ะ อันนี้ช็อกโกแลตไว้ให้ลูกค้ากิน เปิดประตูมาปุ๊บก็เจอนี่เลยจ้า พระนางกวักหลวงพ่อคูณนะคะ สารพัดสารเพนี่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับป้ายราคานะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเดินดูรอบๆเนาะ อันนี้จ้ะ เวลาว่าง อันนี้ค่ะ หญิงใหญ่กำลังเคร่งเครียดอยู่นะคะ เมื่อวานดมโดนลบไลฟ์สดไปไม่เข้าใจเหมือนกันหาไม่เจอว่าทำไม ตรงนี้ก็ จะเป็นที่ทำงานของหญิงเล็กนะคะ เคาน์เตอร์จ้า
งงไปไหนอะเนาะ
ก็จะเป็นแคชเชียร์อยู่ตรงนี้ค่ะ เครื่องรูดบัตรให้ลูกค้า สมุดตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ คนที่มาทำงานที่ร้านจะต้องลงชื่อทุกครั้งค่ะ ถ้าไม่ลงรู้สึกจะโดนปรับ ไม่แน่ใจว่าคนเท่าไหร่ ถ้าโดนเขาตรวจเจอก็น่าจะปรับอยู่ประมาณคนละ สองพันห้าร้อย หรือ ห้าพัน โครนเนี่ยแหละค่ะ ก็มีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ เคาน์เตอร์ทำงานของเราก็นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องนวดกันเนาะ นี่จะเป็นของแต่งร้านนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่งด้วยแล้วก็เอาไว้ขายด้วย ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือทำเท้าของหญิงเล็กค่ะ นี่เลยค่ะ ที่ขูดเท้าที่ตะไบเท้า มีสีทาเล็บด้วยนะ แล้วก็ พินารานี่เอามาใช้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ บางคนแห้งมากก็ทาให้เขา เสลดพังพรค่ะ ใช้ดีมาก อันนี้เกลือแช่เท้านะ ทำให้เท้านุ่มแล้วก็ขูดง่ายค่ะ ขันโตกนะจ๊ะ มีครีมนวด ยาหม่องไม้นวด วัสลีน เนื่องด้วยอากาศที่นี่เย็น มันก็เลยแตกร้าวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้อย่างนี้แล้วนะ นี่มาดูห้องนวดกันจ้ะ นี่เลย เราไม่ได้มีห้องกั้นเป็นอะไรแบบมิดชิดมากนะ เราใช้คล้ายๆที่ไทยอะค่ะ ผ้าม่านจ้ะ ประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะดึงม่านให้ดู อันนี้ดูห้องก่อนละกัน ห้องนี้จะเป็นเตียงคู่ค่ะ สองเตียง นี่นะคะ เตียงนี้เป็นเตียงคู่ ถ้าปิดผ้าม่านเราก็จะอยู่ประมาณนี้ ไปต่อเลยจ้า ชั้นนี้ก็จริงๆเป็นชั้นที่เก็บของนะคะ แต่ว่าเอาผ้าปิดไว้เพื่อความสวยงามเนาะ ถัดมาก็จะมีอีกห้องนึงจ้า อันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยว เนี่ยค่ะ เก้าอี้ดำๆนั่นมีไว้แบบเวลาหมอเมื่อยนะ จะได้นั่งนวดลูกค้าได้ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เข้าด้านในนะคะ ก็จะมีอีกห้องนึง ก็จะเป็นผ้าม่านกั้นแค่นี้เฉยๆ นี่ก็จะเป็นอีกห้องนึงค่ะ เป็นห้องนวดของเรา อันนี้เอาปิดแสงเข้านิดนึงนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ที่มีผ้าม่านปิดอยู่ข้างหลังก็จะเก็บเป็นเอกสารที่จำเป็นจะต้องเก็บของบัญชีทิ้งไว้อะค่ะ ก็จะมีผ้ามีเสื้อแขวนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าชั้นล่างเราเราไว้ของยังไม่ได้นะ เขาซ่อมแซมอยู่อะค่ะ ก็เลยเสื้อผ้าก็จะอยู่บนนี้ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างมือของเรานะคะ เวลานวดเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ล้างมือ มีแอลกอฮอล์ไว้ล้างของอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะ <laughs> ถุงข้าวยังอยู่ข้างบนเลยเห็นไหม <laughs> เอาลงไปข้างล่างไม่ได้ เนี่ยค่ะ ของที่ไว้ข้างในนี้ก็จะมีของทั่วไปที่เอาไว้ใช้ในร้านบ้าง เอาไว้ขายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เก็บไว้ตรงนี้เลย ก็นี่แหละค่ะ ร้านร้านนวดของหญิงเล็กก็มีแค่นี้แหละค่ะ ตามมาเลยนี่ ขมักเขม้นกันอยู่ เห็นไหมสองคน